สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอบหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ได้ยินเสียงไม่เอ่ย สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Vanshop นะครับ ที่จังหวัดพังงา นี่รถชุดแรกลงหาดละ นี่ อันนี้มาจากนู่นเลยปราจีนบุรีนะครับ ปราจีนบุรีนี่สองลำนี้ปราจีนบุรี อันนี้หาดใหญ่ ภูเก็ตนะครับ กรุงเทพ ภูเก็ตนี่หาดใหญ่อีกลำหนึ่งนะครับ อู่กิติพงศ์นะครับ มากันทั้งบ้าน <laughs> มากันทั้งบ้านนะครับ อู่กิติพงศ์นี่สุดยอดป๋าสวัสดีครับ ไลฟ์สดนะครับนี่อ่าไลฟ์สดนะครับ อู่กิติพงศ์นะครับ ก็มานี่กี่โลนะ
จากหาดใหญ่มานี่ก็สี่ร้อยกว่ากิโลครับ
สามสี่อ่าหกชั่วโมง บวกลบแล้ว
ครับมาโดยโดยประมาณ
อ่านั่นนะครับ
อ่า
เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดแล้วเดี๋ยวสัมภาษณ์ทีละลำ
ครับ
เดี๋ยวผมไปก่อน เดี๋ยวไปให้หน้างานก่อน ไปด้วยไปด้วย สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน วี เอ็ม ที Vanshop on Tour ณ พังงา พังงานะครับ นี่มาแล้วนะฮะโอ้ยถ่ายรูปทีละคัน นี่บรรยากาศแบบนี้ บอกเลยโรงแรมระดับห้าดาว ที่นี่โรงแรมระดับห้าห้าดาวว่าจะปิดไลฟ์ไม่ได้ปิดไลฟ์เพราะว่านะครับรถล้าน <laughs> รถล้านนะไม่ถ่ายไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเมียด่าสวัสดีครับ เอาเปิดประเดิมเลยเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
มาจากหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่ มาจากไหนครับเนี่ย
หาดใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปดูกัน อันนี้ก็ของอู่กิติพงศ์นะครับ อันนี้ทางพี่บ่าวหาดใหญ่ หาดใหญ่นี่ก็ไม่น้อยเลย เดี๋ยวเราพาดูต่อนะ พาเดินเล่นเดินเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปจอดทีละลำ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ วี เอ็ม ที ณ พังงา
เดี๋ยวขยายขยายไข่หมาให้ขยายไข่หมาให้
ขยายไข่ไข่ขาไหม
อ่าไม่โอเคโอเค พาไปเดินดูรอบๆก่อน
อ่ะ
เราอันนี้เราจัดรถแนวสไตล์ Japan style
อ่า
อ่า
รถแต่ละคันนะคะ มาแต่ละคนก็แบบสุดมาก
ลองหันไปข้างหลังดูป่ะ
ได้ อยากให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะคะทุกคน คือรีสอร์ทสวยมากนะคะ ว้าว อันนี้รถจากไหนคะเนี่ยพี่นารา
จากปราจีนครับมาจากปราจีนอันนี้เป็นรถตู้เต้นได้
ว้าว
แล้วก็พามาดูด้านหน้าครับ
อ่ะ
อันนี้ด้านหน้าด้านหน้าอ่ากล้องเปิ๊บไปเลย เราจะเริ่มทำการไลฟ์สดนะครับในส่วนของ
เข้าใจไม่ถึง
แต่ละคันนะครับ
พี่ขับมาจากกรุงเทพกี่โล
กลับจากกรุงเทพมาประมาณพันกว่าโล
คือรถพี่โหลดแบบแต่งแบบแน่นมากอะเวลาขับมาทางไกลเป็นไงมั่ง
ทางไกลนะยางบางๆแบบนี้นะครับยางบางๆแบบนี้ นะครับ มาทีเดียวนะรู้เรื่อง
เออหูเนี่ยขนาดเนี้ยไม่มีรอยสึกหรอเลยนะ พี่ใช้ความเร็วเท่าไหร่เนี่ย
ร้อย อ่าตรงๆก็ร้อยยี่สิบยืนพื้นครับ
เออ
ตัวคร่าวๆนี้ก็ ระบบถุงลม ยางขอบยี่สิบนะครับอ่าสเปคสองสองห้า สามห้ายี่สิบนะครับ ระบบถุงลม นะฮะแล้วก็เครื่องเสียงทำ เต็มระบบ นะครับที่ Rocket Sound
ชื่อแคทครับ มาจากภูเก็ตครับ
มาจากภูเก็ตนะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลชอบข้างหน้าข้างหลังรถ
ด้านหน้า
นะครับ สวัสดีครับป๋า
ครับผมสวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
มาจากหาดใหญ่ครับ วี ไอ พี แวนประดับยนต์
วิ่งมากี่กิโล
อ่ากับห้าร้อยกิโลครับ
ซุ้มล้อนะครับแล้วก็ตัวกันชนหน้าเป็นเป็นของ Vanshop
ครับผม
สวัสดีครับมาจากไหนครับ
มาจากหาดใหญ่ครับผม
ด้านในก็จะเป็นเบาะเอาไว้วิ่งงานอันนี้รับงานด้วย
รับงานด้วยครับ
ชื่อบิวตี้ค่ะ มาจากศาลายา
สารยาจังหวัดอะไรเอ่ย
นครปฐมค่ะ
ในรถเนี่ยตอนนี้ชอบอะไรมากที่สุด
ถ้าในรถชอบเบาะค่ะ
เบาะเป็นยังไง พาไปดูพาไปดูพาไปดู
เบาะมี
ใครเป็นคนเปลี่ยนเนี่ยแต่งสวยๆแบบนี้เนี่ย
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่เป็นคนแต่งนะครับ รถแบบนี้ผู้หญิงแต่งนะรถแบบนี้ผู้หญิงแต่ง เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่กับรถตู้มากกว่าเมียด้วยซ้ำไป
ใช่ครับใช่นอนก็นอนในรถ
นอนก็นอนในรถ
ใช่ครับ
บ่นก็บ่นในรถ
ใช่กินก็กินในรถ
งานไม่มีก็บอกว่าขอหางานให้กูหน่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วรถก็หาให้
ใช่ครับใช่
ล้อสิบเจ็ดโยโกด้วยเหรอ
ใช่ครับโยโกครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
จำนงครับ
พี่จำนงนะครับใช้รถคันนี้ผูกพันกับรถคันนี้เนี่ย ใช้มากี่ปีแล้ว
หกปีแล้วครับ
หกปีแล้วนะครับคันนี้ อ้าวเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวคันต่อไปเลยครับ อ้าวเหรอแต่ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังไม่เสร็จครับยังไม่
ยังยังยังใช่ไหม รู้จักกับเรามานานยัง
ครับนานมากครับรู้จักกับคุณนาราก่อนที่คุณนาราจะเปิดร้าน Vanshop เลยครับ
รู้รู้จักนานก่อนที่ผมจะชื่อนาราอีกอะ
ก่อนหน้านี้ชื่ออะไรอะคะ
ชื่ออะไรฮะ
ก็ชื่อนาราเนี่ยแหละ อ่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่อะไร
บสวัสดีครับ ชื่อเอกครับผม
มาจากไหนเอ่ย
อ่าภูเก็ตครับ
ภูเก็ตนะครับแล่งใต้ได้ไหม
ได้ครับผม
แล้วจีบน้องหมวยเนี่ยสมมติเจอกันปุ๊บแล้วแบบจีบเป็นภาษาใต้เนี่ย ต้องพูดยังไง
สวัสดีครับคนสวย ครับ ไม่ทราบวันนี้ว่างไหมครับ เขินมากเขินมากเขินมาก
เขินมากนะครับไอ้ที่ไอ้ที่เขินเนี่ยไม่ใช่อะไรครับเมียแกอยู่ข้างหลังนะ
ช่วงล่างตอนนี้โช้คสี่ตัวเป็นของทีวินครับจากร้าน Vanshop เป็นเอ่อ silver เป็น monotube ครับผมระบบล้อล้อชุดนี้จะจะหายากมาก ในในในไทย ชุดนี้ผมก็ได้มาจากเอ่อคุณม่อนโตไกนะฮะ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อโจครับ
พาไปดูรถพี่ดีกว่าวันนี้ ทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
เอาขึ้นไปทำเลย
สุดยอดนะครับเป็นสีสีสีทอง ทำแต่งรถมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับพี่สวัสดีครับ อ่ะมาเริ่มเลยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่นาราภายในนิดหน่อยครับไม่มีอะไรมาก
นี่ขนาดนิดหน่อยนะรับงานรับอะไรได้คือได้ปกติเลยแต่เกิดมานี่คือนั่งสบายเลย
ใช่ครับส่วนใหญ่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแคมรี่นะครับ พี่อาร์ตภูเก็ตนะครับ ดูดูแบบนี้เลยเข้ากับสีสีรถเลย ไปต่อสวัสดีครับ มี มีป้านแล้วนักเรียนด้วยนะครับนะ
ใช่ครับ รับส่งนักเรียนครับผม
กระโปรงหน้าคาร์บอน ลูกแก้ว แท้นะคันนี้ก็โดดเด่นด้วยสี สีตัวเขาโดดประมาณสองนิ้วนะฮะนี่สองนิ้วแต่มันอยู่ที่ fitment รถนะรถมันก็จะดูเตี้ยลง นะครับรถก็จะดูเตี้ยลงโอ้เครื่องเสียง รถนักเรียน รถกับเจ้าของใครหล่อกัน
เลือกไม่ได้เลยอะ
โอ้โหเลือกไม่ถูกนะเดี๋ยวนะเมื่อวานเนี่ยวันเกิดน้องน้องหมวย
อ่า ค่ะ
เราก็มีเซอร์ไพรส์เค้กให้
อ่าใช่
ได้ยินแว่วๆว่าน้องขอพรว่า
ขอให้มีผัวหลายๆคนแล้วก็ผัวทุกคนรักกันขอให้มีผัวหลายๆคนแล้วก็ผัวทุกคนรักกันดีค่ะ
ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบไฟหน้า ไฟหน้าสองชั้นไงขอบสิบแปด
ขอบสิบแปด ยางแบบนี้เลย ข้างในก็จะเป็น วี ไอ พี คันนี้คันนี้คันนี้ข้ามเลยครับเพราะผมรู้จักแล้วนะครับคันนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับก็จะแต่งสไตล์ลิ้นยางคิ้วเลส
เดิมๆครับคันนี้มีแต่ถุงลมบายน็อต
ถุงลมด้วยรถนักเรียนแถวนี้มันอย่างนี้ใช่ไหมนะเดี๋ยวลองไปดูด้านโน้นลองไปดูด้าน เป็นล้อ
ฟาบูลัสครับฟาบูลัสห้ารู
ฟาบูลัส ห้ารูแล้วก็คือ แปลงแปลงแปลงใส่ตัว
เจาะเลยครับ
จอเลย
ครับผม
นะครับ คันนี้ มาจากตู้ตู้ซิ่งลาดกระบัง ถือไม้ดีกว่าพี่ผมว่าพี่ถือไม้สะดวกกับผม
โอเคฮะสวัสดีครับ ผม ตัวแทนของตู้ซิ่งลาดกระบังนะครับ คันนี้ก็เป็นรถของอาจารย์เชษฐ์นะฮะ สไตล์เป็น วี ไอ พี ตาย้อยครับ ล้อก็จะเป็นล้อกูมนะฮะ ล้อกูม แล้วก็สเกิร์ตต่อรอบคันฮะ
สเกิร์ต แอร์บัสนะครับงานพลาสติกแม็กขอบสิบแปดนะตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบแปด พี่บอยสอบบุรพานะครับทำธุรกิจเดียวกับเอ่อหีบศพ